ข้อแตกต่างของ POS Online กับ POS Offline โปรแกรม POS แบบออนไลน์คือ โปรแกรมขายหน้าร้านที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ในการขายสินค้าตลอดเวลา ถ้าเน็ตขัดข้องจะทำงานไม่ได้ ต้องรอจนกว่าจะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต จึงจะขายสินค้าต่อได้ โปรแกรม POS แบบออฟไลน์ คือ โปรแกรมคิดเงินหน้าร้านที่ทำการขายและเก็บเงิน โดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ร้านค้าในห้างสรรพสินค้า ส่วนใหญ่เป็นแบบออฟไลน์ จะใช้อินเทอร์เน็ต ตอนส่งข้อมูลของยอดขายเท่านั้น ข้อดีของโปรแกรม POS แบบออนไลน์ ใช้เงินลงทุนไม่สูงมากนัก จ่ายค่าโปรแกรมต่อเดือนไม่มาก ทำงานได้กับทุกอุปกรณ์ เช่น มือถือและแท็บเล็ต ส่วนใหญ่ ร้านอาหารและร้านกาแฟ นิยมใช้โปรแกรม POS ขายหน้าร้านแบบนี้ สามารถดูรายงานทางออนไลน์ ได้ตลอดเวลา ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาดูยอดขายที่ร้าน เจ้าของร้านสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ โดยใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต โปรแกรม POS ร้านอาหารและร้านกาแฟ จะมีแอปพลิเคชันบนมือถือไว้รับออเดอร์ และให้แคชเชียร์เก็บเงินอีกครั้ง เครื่อง POS หน้าร้านออกแบบให้ดูสวยงามทันสมัย ช่วยให้ร้านดูดีมากขึ้น เครื่อง POS ระบบ Android จะมีราคาถูกกว่า เครื่อง POS ระบบ Windows เพราะไม่ต้องใช้ฮาร์ดดิสก์ โดยจะเก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์ทำให้ต้นทุนของเครื่องถูกลง สามารถดูข้อมูลเชื่อมกันได้หลายสาขา ข้อเสียของโปรแกรม POS แบบออนไลน์ เป็นระบบเช่าต้องจ่ายค่าเช่าโปรแกรมทุกเดือน จนกว่าจะเลิกใช้ อุปกรณ์ต่างๆ เป็นของผู้ให้บริการ หากเกิดความเสียหายทางร้านต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด ถ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตช้า หรือขัดข้อง จะทำให้เกิดปัญหาระหว่างการเก็บเงิน และการขายสินค้าได้ ลูกค้าอาจไม่ประทับใจ มีโอกาสเสี่ยงที่ออเดอร์ของอาหาร จะหายระหว่างทาง โดยไปไม่ถึงห้องครัว ทำให้ลูกค้ารอนาน และไม่พอใจในการบริการ จนอาจเลิกใช้บริการกับทางร้านไปเลย ต้องเสียทั้งค่าอินเทอร์เน็ต และค่าเช่าโปรแกรม POS ทุกเดือน เท่ากับต้องจ่ายทั้งสองทาง ไปทุกเดือน จนกว่าจะเลิกใช้ โปรแกรมจำกัดผู้ใช้งาน และจำกัดข้อมูลสินค้า ตามแพ็กเกจที่เลือก ถ้าต้องการมากกว่านั้น ต้องเสียค่าแพ็กเกจที่สูงขึ้น ถึงจะใช้งานได้ตามความต้องการ โปรแกรม POS แบบออนไลน์ จะใช้โปรแกรมฐานข้อมูลขนาดเล็ก เก็บข้อมูลการขาย และสต็อกสินค้าได้น้อย เมื่อใช้ไปสักระยะ ก็ต้องซื้อแพ็กเกจที่สูงขึ้น หากต้องการขอเปลี่ยนแปลง หรือแก้ไขโปรแกรม ให้ตรงกับความต้องการของทางร้าน โปรแกรมจะไม่สามารถแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนตามความต้องการนั้นได้ ข้อดีของโปรแกรม POS แบบออฟไลน์ ไม่ต้องจ่ายรายเดือน ชำระครั้งเดียวจบ ใช้ได้ตลอดจนกว่าจะเลิกใช้ ประหยัดและคุ้มค่ามากกว่า อุปกรณ์เครื่องคิดเงินเป็นของทางร้านเอง ไม่ต้องเช่าอุปกรณ์ เหมือนโปรแกรม POS แบบออนไลน์ ข้อมูลการขายสินค้า และกำไรของร้านค้า จะอยู่ในคอมพิวเตอร์ของทางร้านเอง หมดกังวลเรื่องข้อมูลรั่วไหล ไม่มีใครสามารถรู้ยอดขายของร้านเราได้ ไม่จำกัดผู้ใช้งาน ไม่จำกัดจำนวนสินค้า ไม่จำกัดในการเก็บข้อมูลต่างๆ เพราะมีฮาร์ดดิสก์ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นของทางร้านเราเอง สามารถดูข้อมูลย้อนหลัง เช่นข้อมูลการขายสินค้า และกำไรขาดทุน ได้ตั้งแต่เริ่มใช้งานจนถึงปัจจุบัน ไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตระหว่างการขายสินค้า ทำให้เกิดความแน่นอนในการขาย ช่วยให้แคชเชียร์เก็บเงินได้รวดเร็วมากขึ้น และไม่ต้องเสียค่าบริการใช้เน็ตรายเดือนอีกด้วย ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้มาก สามารถดูรายงานออนไลน์ได้ทุกที่ โดยไม่ต้องจ่ายรายเดือน ซึ่งข้อมูลการขายและสต็อกสินค้า เป็นแบบเรียลไทม์ หากพิจารณาดีแล้ว จะเห็นได้ว่าโปรแกรม POS แบบออฟไลน์ ได้ความประหยัดและคุ้มค่ามากกว่าโปรแกรม POS แบบออนไลน์ ข้อเสียของโปรแกรม POS แบบออฟไลน์ ใช้เครื่อง POS ที่เป็นระบบ Windows อาจดูไม่ทันสมัย แต่ทนทาน และคุ้มค่าคุ้มราคากว่ามาก ไม่สามารถแก้ไขข้อมูลทางออนไลน์ได้ บางโปรแกรมทำได้ แต่ต้องซื้อ license เพิ่ม ดูรายงานออนไลน์ไม่ได้ ปัจจุบันบางโปรแกรมดูได้แล้ว เช่น โปรแกรมของ Real4POS ในการเชื่อมต่อแบบหลายสาขา จะมีราคาที่สูงมาก ต้องใช้กับเครื่อง POS ที่เป็นระบบ Windows เท่านั้น นำไปใช้กับมือถือและแท็บเล็ตไม่ได้ ไม่สามารถเชื่อมต่อกับแอปต่างๆ ได้ เพราะไม่ใช่ระบบ Android ไม่สะดวกในการทำการขายนอกสถานที่ เช่น การออกบูธ การเก็บค่า license โปรแกรม คิดค่า license ตามเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งาน ไม่ได้คิดแบบตามผู้ใช้งาน สรุปข้อแตกต่างของโปรแกรม POS แบบออนไลน์ และแบบออฟไลน์ สิ่งที่ท่านจะได้จากโปรแกรม POS แบบออนไลน์ คือ ได้ความทันสมัย แต่ต้องจ่ายค่าเช่าโปรแกรมทุกเดือน ไปจนกว่าจะเลิกใช้ แต่ถ้าเลือกโปรแกรม POS แบบออฟไลน์ ในระยะยาวจะประหยัด และคุ้มค่ากว่ามาก